สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเกาหลีให้ฟังเรื่องหนึ่งนะครับ หนังมันมีชื่อเรื่องว่า Deep Trap กับดักซ่อนตาย เข้าฉายในปี 2015 มันเป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ได้อยู่กินกันมา 5 ปี แต่ว่ายังไม่มีลูก พวกเขาได้รับคำแนะนำจากหมอว่าให้ลองไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศดู พวกเขาก็เลยได้จองที่พักบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ ตามที่ได้หาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ต แต่ว่าเมื่อไปถึง พวกเขาก็ได้เจอกับเรื่องแปลกๆมากมายบนเกาะแห่งนี้ แล้วเรื่องราวมันจะจบยังไง ก็ลองมาฟังผมสปอยดูนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่สามีภรรยาคู่หนึ่ง สามีเขามีชื่อว่าจุนซิก ซึ่งผมจะขอเรียกว่าพระเอกนะครับ ส่วนภรรยาสาวแสนสวยเธอมีชื่อว่าโซยอน และผมก็จะเรียกว่านางเอก ทั้งคู่ได้แต่งงานอยู่กินกันมาแล้ว 5 ปี แต่ว่าทั้งคู่น่ะกำลังมีปัญหาครอบครัว ตั้งแต่ที่นางเอกของเราได้แท้งลูกไป จนทำให้พระเอกนั้นรู้สึกผิดหวัง และเริ่มละเลยไม่เอาใจใส่เมียของตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็อยากจะมีลูกสักคนหนึ่ง แต่ว่าพอถึงเวลาเขาได้เข้าเข็มนั้น พระเอกก็ยังหลอนกับความสูญเสียที่ผ่านมาของลูกคนก่อน ทำให้ความเป็นชายของเขาไม่แข็งขันเหมือนเดิม นางเอกก็อยากจะช่วยให้สามีกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม และเธอก็ได้รับคำแนะนำจากหมอว่าให้ลองไปเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง นางเอกก็เลยหาข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวจากอินเทอร์เน็ตนะครับ และก็ได้ไปพบกับร้านอาหารแห่งหนึ่ง มันตั้งอยู่บนเกาะเซจู ที่ร้านอาหารแห่งนี้จะมีพวกอาหารที่ผสมสมุนไพรกระตุ้นความเป็นชายให้กลับคืนมา และรีวิวร้านอาหารแห่งนี้ก็ค่อนข้างเป็นบวกซะด้วย เธอก็เลยไปนัดกับทางเจ้าของร้านเอาไว้ แล้วนางเอกก็ได้ชวนสามีให้ไปเที่ยวที่เกาะแห่งนี้ด้วยกัน แต่เธอก็ไม่ได้บอกสามีนะครับว่าที่ร้านอาหารบนเกาะแห่งนี้มันมีอาหารที่บำรุงความเป็นชายของเขาด้วย และเมื่อสุดสัปดาห์มาถึง ทั้งคู่ก็ได้เริ่มออกเดินทาง แล้วยังต้องเอารถยนต์ไปขึ้นเรือเฟอร์รี่ เพื่อข้ามไปยังเกาะอีกด้วย บนเกาะมันก็มีบรรยากาศที่สวยงาม และเมื่อเดินทางไปถึงร้านอาหารแห่งนี้ พวกเขาก็รู้สึกแปลกๆ เพราะว่าในร้านนั้นไม่มีลูกค้าเลย มันเงียบมาก เงียบจนดูผิดปกติ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารกลางวันพอดี แล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับตาลุงเจ้าของร้าน ที่นางเอกได้โทรมานัดเอาไว้ เขาดูเป็นคนที่มีอายุ แต่ดูหน้าตาน่ากลัว แล้วก็ภรรยาสาวของตาลุง เธอเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีมาก และยังดูอ่อนกว่าตาลุงหลายสิบปี แต่ว่าภรรยาของตาลุงนั้นไม่ได้พูดจาอะไรกับใครเลย เพราะว่าเธอนั้นเป็นใบ้ แล้วผมก็จะขอเรียกเธอว่าสาวใบ้นะครับ และแม้ว่าพฤติกรรมของตาลุงนั้นจะชอบใช้กำลัง แล้วก็พูดจาตะคอกใส่เมียตัวเองนะครับแต่ว่ารสชาติอาหารที่เขาได้ปรุงมานั้นมันช่างอร่อยเหมือนคำชมที่นางเอกได้อ่านมาจากในอินเทอร์เน็ตเลยนอกจากอาหารแล้วก็ยังมีเหล้าหมักสูตรพิเศษของทางร้านนำมาเสิร์ฟให้อีกแต่พอมารู้ทีหลังว่าเหล้าสูตรพิเศษนี้หมักมาจากตะขาบทำเอาพระเอกของเราแทบจะอ้วกออกมาเลยและระหว่างที่ทานอาหารกันอยู่นั้นตาลุงก็ได้เดินมาถามว่าพระเอกกับนางเอกแต่งงานกันมานานหรือยังแล้วมีลูกด้วยกันหรือเปล่าพระเอกก็บอกไปว่าพวกเราแต่งงานกันมา5 ปีแล้วแต่ยังไม่มีลูกเลยเพราะว่าพระเอกของเรานั้นความเป็นชายมันไม่แข็งขันเหมือนที่เคยเป็นพอตาลุงได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าไปในป่าไปล่าสัตว์แล้วก็หาสมุนไพรมาทำอาหารให้ที่จะทำให้พระเอกนั้นกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่งแล้วในคืนนั้นตาลุงก็ได้ปรุงอาหารสูตรพิเศษที่ได้เข้าไปในป่าไปหาวัตถุดิบมารสชาติอาหารนั้นอร่อยไม่มีที่ติแถมยังช่วยกระตุ้นความเป็นชายของพระเอกอีกด้วยระหว่างที่พระเอกนั่งกินอาหารไปนั้นเขาก็ได้แอบมองไปทางสาวใบ้อยู่บ่อยครั้งจนนางเอกและตาลุงก็สังเกตได้แต่ตาลุงก็เหมือนจะเป็นใจให้พระเอกนะครับเขาก็บอกให้สาวใบ้ไปบริการคอยเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟอาหารให้พระเอกและสาวใบ้ก็ดูเหมือนว่าจะอ่อยพระเอกเหมือนกันแถมตาลุงก็ยังบอกอีกว่าเหล้าสูตรพิเศษของเขานั้นจะทำให้ความเป็นชายกลับมาอีกครั้งหนึ่งและมันไม่เฉพาะกับผู้ชายเท่านั้นนะกับผู้หญิงมันก็มีผลเหมือนกันตาลุงก็เลยได้คะยั้นคะยอนางเอกให้ดื่มเหล้าเข้าไปด้วยหลังจากนั้นทั้ง4คนก็เมากันได้ที่พวกเขาร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานนางเอกที่เห็นพระเอกดูมีความสุขเธอก็ยิ้มออกมาได้พระเอกก็มองสาวใบ้อย่างไม่ลดละนะครับจนเผลอพูดกับตาลุงไปว่าสาวใบ้คนนี้เนี่ยเธอสวยเหลือเกินแล้วก็น่ารักมากซะด้วยตาลุงก็เลยกระซิบข้างๆหูพระเอกว่าถ้านายอยากจะนอนกับเธอก็ได้นะฉันไม่ว่าอะไรหรอกจากนั้นก็ได้บอกให้สาวใบ้เนี่ยเอาอกเอาใจพระเอกให้มากขึ้นสาวใบ้ก็เลยเข้าไปกอดพระเอกพร้อมกับเต้นรำไปด้วยพระเอกเองก็มองไปที่นางเอกนะครับแต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเธอเห็นว่าสามีกำลังมีความสุขและเมื่อเวลาผ่านไปนางเอกก็เห็นว่ามันดึกแล้วก็เลยชวนพระเอกกลับบ้านแต่ตาลุงก็บอกว่าพระเอกเมามากแล้วมันไม่ปลอดภัยที่จะขับรถกลับบ้านในตอนนี้และที่นี่ก็มีห้องพักเอาไว้บริการด้วยแต่ว่านางเอกเธอก็อยากจะกลับบ้านให้ได้นะครับแต่พอพวกเขาไปลองสตาร์ทรถรถมันก็สตาร์ทไม่ติดนั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่ต้องนอนค้างที่นี่ก่อนคืนหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปตามช่างมาซ่อมรถ คืนนั้นทั้งสองคนก็ได้เข้าพักที่ห้องพักแต่ว่ามันก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าฤทธิ์ของเหล้าสูตรพิเศษมันก็เลยทำให้ทั้งคู่อยากลองมีลูกด้วยกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่กำลังจะมีอะไรกันนั้นพระเอกของเราก็ดันไปนึกถึงเรื่องเก่าๆตอนที่นางเอกได้แท้งลูกคนก่อนไปเขาไม่อยากให้นางเอกต้องมาเจ็บปวดแบบนั้นอีกเขาก็เลยหยุดแล้วต่างคนก็ต่างนอนหลับกันไปพอตอนเช้าตาลุงก็ได้โทรตามช่างซ่อมรถแต่ว่ามันไม่มีคนรับสายอู่ซ่อมรถคงจะปิดน่าจะเปิดอีกทีในวันจันทร์นั่นก็เลยทำให้พระเอกกับนางเอกไม่มีทางเลือกนะครับคงต้องค้างที่นี่อีกคืนหนึ่ง และในคืนนั้นพวกเขาก็ได้นั่งล้อมวงสังสรรค์กันอีกตาลุงก็ได้บอกว่าพระเอกกับนางเอกนั้นเป็นเหมือนลูกค้าคนพิเศษของเขาและนี่ถ้าเป็นที่มองโกนะถ้ามีคนพิเศษแบบนี้มาเยือนแล้วก็เขาจะยกเมียของตัวเองให้ไปนอนกับคนที่มาเยือนเลยพร้อมกับดึงตัวสาวใบ้เข้ามาเหมือนกับจะยกสาวใบ้ให้กับพระเอกไปเลยนางเอกก็อึ้งไปเลยนะครับกับคำพูดและก็การกระทำของตาลุงเธอไม่ได้พูดอะไรรอฟังว่าพระเอกจะพูดอะไรออกมาบรรยากาศมันก็ค่อนข้างจะตึงเครียดพระเอกก็เลยขอตัวไปฉี่ตาลุงก็ได้เดินตามพระเอกไปและระหว่างที่กำลังทำธุระกันอยู่นั้นตาลุงก็บอกว่าอยากจะนอนกับสาวใบ้หรือเปล่าถ้าอยากก็ให้ออกมาเจอกับเขาตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวเขาจะจัดการทุกอย่างเอาไว้ให้แล้วตอนนั้นเองจู่ๆฝนมันก็ได้ตกลงมานะครับทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้องพระเอกก็ได้เข้ามาในห้องกับสาวใบ้สาวใบ้นั้นก็เหมือนจะรู้ว่าตาลุงต้องการจะให้เธอทำอะไรกับพระเอกเธอก็เลยอ่อยพระเอกอย่างเต็มที่โดยทำทีว่าจะทำความสะอาดพื้นห้องเธอก็เลยก้มไปถูพื้นแบบยั่วยวนเขาพระเอกของเราก็เห็นว่าถ้าอยู่ในห้องนี้ต่อไปเรื่องที่ผู้ชายส่วนใหญ่คิดกันมันต้องเกิดขึ้นแน่ๆเขาก็เลยขอตัวกลับห้องไปก่อนไปหานางเอกดีกว่าและระหว่างที่พระเอกกับนางเอกกำลังนอนอยู่นั้นตาลุงก็ได้มาตะโกนเรียกเสียงดังให้พระเอกออกมาสนุกกันต่อนางเอกก็เลยบอกว่าให้เขาออกไปสนุกต่อเถอะเธออยู่คนเดียวได้อีกสักพักก็จะหลับอยู่แล้ว แล้วพระเอกก็ถูกลากตัวมาจนได้นะครับแต่ระหว่างที่กินกันอยู่นั้นตาลุงก็ได้ขอตัวไปทำธุระข้างนอกแป๊บหนึ่งปล่อยให้พระเอกอยู่กับสาวใบ้กัน2 ต่อ 2พร้อมกับบอกกับสาวใบ้ว่าให้ดูแลพระเอกให้ดีด้วยแล้วพอตาลุงออกไปแล้วสาวใบ้ก็ดูแลพระเอกเป็นอย่างดีดีแบบถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวพระเอกก็อดใจไว้ไม่ไหวแล้วนะครับแล้วทั้งสองคนก็ได้จูบกันแล้วบรรเลงเพลงรักใส่กันบนเก้าอี้โซฟาในห้องนั้น ทางด้านตะลุงก็ได้แอบเข้ามาหานางเอกบอกให้เธออย่าทำเสียงดังแล้วให้ตามมาดูอะไรตรงช่องนี้แล้วภาพที่นางเอกเห็นก็คือพระเอกกำลังมีอะไรกับสาวใบ้อยู่นางเอกก็อึ้งไปเลยนะครับเธอคิดว่านี่พระเอกคงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแต่เธอก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอ ตาลุงก็ได้ปลอบใจนางเอกไปต่างๆนานาแล้วก็ได้อาศัยจังหวะที่นางเอกเผลอเข้าไปกอดแล้วก็ปิดปากเธอนางเอกก็ได้ขัดขืนนะครับแต่ก็สู้แรงของตาลุงไม่ได้แล้วตาลุงก็ได้ข่มขืนนางเอกในเวลาเดียวกันกับที่พระเอกกำลังมีอะไรกับเมียของเขาเหมือนกันตอนนี้กับดักที่ตาลุงได้วางเอาไว้มันได้สำเร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ววันรุ่งขึ้นทั้งพระเอกและนางเอกก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้แต่ว่าต่างคนต่างก็เก็บความลับของตนเองเอาไว้ไม่ได้เล่าให้กันฟัง จากนั้นพระเอกกับตาลุงก็ได้ออกไปหาช่างซ่อมรถแต่ระหว่างทางนั้นตาลุงอยากจะฆ่าพระเอกทิ้งเขาก็เลยชวนพระเอกเดินเข้าไปในป่าโดยบอกว่าให้ไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยเขาจะไปดูกับดักที่วางเอาไว้ว่ามันมีสัตว์อะไรมาติดบ้างพระเอกก็เดินไปกับตาลุงนะครับโดยไม่รู้ว่านี่มันคือแผนการจะลวงเขาไปฆ่าแล้วตาลุงก็ได้พาพระเอกเดินออกไปจนพระเอกไปเหยียบเข้ากับกับดักที่ตาลุงเขาได้วางเอาไว้ แล้วตอนจะถอดกับดักออก พระเอกก็ได้พลาดกลิ้งตกเขาลงไปจนสลบตาลุงก็คิดว่าพระเอกน่าจะตายแล้ว เขาก็เลยกลับไปที่ร้านอาหารของเขา ทางด้านนางเอก เธอก็ได้ยืนรออยู่ที่หน้าร้าน พอเห็นตาลุงกลับมาคนเดียว เธอก็โวยวายใส่เขาใหญ่ แล้วในตอนนั้นเองก็ได้มีสองสามีภรรยาคู่ใหม่ ได้เดินทางจะมาเข้าพักที่นี่พอดี ตาลุงก็เลยได้ไปต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี เหมือนกับที่เขาทำกับคู่ของพระเอกนางเอกในตอนแรก ส่วนนางเอกก็ได้ถูกขังไว้ในห้อง เธอก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่พระเอกจะกลับมาสักที เธอเริ่มโทษตัวเองว่าเป็นคนทำให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้น เธอไม่น่าที่จะพาพระเอกมาที่นี่เลย แล้วกับดักของตะลุงกับลูกค้าคู่ใหม่ ก็ได้ผลเหมือนเดิม ฝ่ายสามีนั้นหลงสาวใบ้อย่างหัวปักหัวปั๊มจนทั้งคู่ได้มีอะไรกัน ส่วนตาลุงก็กำลังจะเข้าไปข่มขืนภรรยาของเขาในห้อง แต่ผู้หญิงนั้นไม่ยอมนะครับ ตาลุงก็เลยต้องฆ่าเธอทิ้ง แล้วก็ได้กลับไปฆ่าฝ่ายชายด้วย งานนี้ก็เลยตายไป2ศพ ส่วนนางเอกนั้น เธอได้แอบดูอยู่ตรงช่อง เธอเห็นเหตุการณ์การฆาตกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในห้องนั้น เธอรู้สึกกลัวสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก ผ่านไปสักพัก พระเอกก็ได้เดินกลับมาอย่างสะบักสะบอม ตาลุงก็บอกไปว่า เขาได้พยายามหาพระเอกที่ตกเขาไปแล้ว แต่ว่าก็หาไม่เจอ จากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปหานางเอกในห้อง นางเอกก็ได้เล่าเรื่องการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นให้พระเอกฟัง ระหว่างที่ตาลุงกับสาวใบ้กำลังช่วยกันเก็บศพและทำความสะอาดห้องพักอยู่นั้น พระเอกกับนางเอกก็ได้ขโมยรถของเขาขับหนีออกไป ตาลุงก็ได้วิ่งตามมาติดๆ และด้วยความเร่งรีบและไม่ชำนาญทาง พระเอกก็ได้ขับรถไปชนกับข้างทาง จนตาลุงตามมาทัน แล้วก็ได้จับตัวทั้งสองคนกลับไป และขังเอาไว้ที่ห้องเก็บของ เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจได้มาตามหานักท่องเที่ยวสองสามีภรรยา ที่มีชาวบ้านเห็นว่าเมื่อวานนี้พวกเขาได้มาที่นี่ แล้วก็ได้หายตัวไป ตาลุงก็บอกไปว่าไม่มีใครมาที่นี่เลยเมื่อวานนี้ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดก็ได้ ตอนตำรวจจะกลับ พวกเขาได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดังมาจากภายในห้องเก็บของ พอเดินเข้าไปดูก็เจอกับพระเอกกับนางเอกที่โดนจับมัดอยู่ตาลุงก็ไม่รอช้านะครับ รีบเข้าไปรัดคอแล้วแทงตำรวจคนนั้นจนตาย แล้วก็ได้ออกมาจัดการกับตำรวจอีกคนหนึ่งที่ยืนรออยู่ด้านนอกด้วย ตอนนั้นเองสาวใบ้ก็เลยไปช่วยพระเอกกับนางเอก เธอตัดเชือกที่รัดพวกเขาออก แล้วบอกให้หนีไปเร็วๆ แต่ว่าขาของพระเอกนั้นยังบาดเจ็บอยู่ ก็เลยหนีไปได้ไม่ไกลมาก ตาลุงก็ตามมาทัน แล้วชายทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กันนะครับ แต่ว่าพระเอกนั้นเสียเปรียบ เพราะว่าขาเขายังเจ็บอยู่ จึงทำให้เขาเสียท่ากับตาลุง และตาลุงก็กำลังจะฆ่าพระเอกอยู่แล้ว จู่ๆมันก็มีเสียงปืนดังขึ้น สาวใบ้นั่นเองครับ เธอได้ยิงปืนขึ้นฟ้า เพื่อเตือนไม่ให้ตาลุงฆ่าใครอีก พอตาลุงหันไปมองตามเสียงปืนนั้น นางเอกก็อาศัยจังหวะหยิบเหล็กแหลมจากกับดักที่พื้น แทงเข้าไปที่ท้องของตาลุง แล้วพระเอกก็พุ่งเข้าใส่อีกครั้งหนึ่งจนทำให้ตาลุงนั้นกลิ้งตกเขาไป แล้วเหล็กแหลมนั้นก็ได้ทิ่มเข้าที่หน้าอกของตาลุง จนทำให้เขาตายไปในที่สุด พระเอกกับนางเอกก็ได้ออกจากเกาะนั้นมา พวกเขาต่างขอโทษซึ่งกันและกันในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับ พระเอกกับนางเอกเนี่ยกะว่าจะมาเปลี่ยนบรรยากาศเพื่อจะได้หาโอกาสทำลูกกันอีกสักครั้ง ตามคำแนะนำของหมอ พวกเขาก็เลยมายังเกาะที่ห่างไกล แต่กลับมาเจอกับอะไรแปลกๆ ที่มันแปลกก็เพราะว่ามันเป็นกับดักที่จะทำให้พวกเขาติดกับ และพวกเขาก็ติดกับมันเข้าอย่างจัง แต่ว่าในที่สุดก็หนีรอดออกมาจากกับดักนั้นได้ เหลือแต่กับดักในใจที่เหมือนตราบาปของทั้งคู่ที่จะติดอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบาย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ